มันหอมเนี่ยมันบ่ นี่คือกันมาอยู่ในเพศของพระ ครับ สละละทิ้งไป ไปคิดถึงพุ่น อารมณ์ของโลกพุ่น มาอยู่ทางธรรม น้อมนำจิตใจไปอยู่ทางโลกทางสงสารมันแม่นบ่ มันบ่แม่นหน้าที่ของพระเดียวนะจังซั่น อยู่มันบ่แม่นอยู่แบบพระคิดแบบพระ ทำแบบพระเห็นแบบพระแล้วได้นั่นบ่ได้อยู่แบบพระแล้วนั่นอยู่แบบนั้น อยู่แบบแม่งจุจีขีด้วยเนี่ย เนาะ บ่มีทางออกทำหน้าที่เจ้าของก็บกพร่องแล้วนั่นจังซั่น เล่นโง่หน้าเขา ทุกมื้อนี่มันท่านบ่นั่นอีหลีมันเอาตัวรอดยากแท้ๆเด้ ขนาดปิดกำแพงไว้ขนาดนี้ นี่แต่ปลาอยู่นี่มันบ่ได้เห็นเลยมันเสียงมันก็ยัง มาปัดกระทบอยู่บ่ เดินบ่เหลียว บ่แม่นช่วงปีใหม่นี่บ่แม่นขัดประโทษบ่ บ่แม่นไปถือไม้ร้องเพลงเนาะเขาอยู่บ่หมู่เฮา ไปกินเหล้าเนาะเขาอยู่บ่ลูกตา ไปสลองเนาะเขาอยู่บ่สลองมันขึ้นคือกันบ่ โอ้ย ยังบ่อิ่มบ่พอเว้ยไปบ่ได้ก็เอาใจไปบ่ เดินจงกรมเขาเปิดเพลงเขาบ่ได้บ่เต้นเยาะเต้นย่องบ่ เต้นฟ้อนน้องเขาป้อนแนวป้อนแนวแนมหน้าแนมหลังบ่มีไผก็ซัดได้บ่ โอ้ ใจมันบอก มาทางอาตังธรรม กิเลสมันนำเอาไปแต่ทางโลกเพราะอย่างนั้นมันโยมันจึงหาความสุขบ่ได้ เลี้ยงพ่อหน้าเขา ยามให้กิเลสมันหลากเอาหลากเอา มันสิหลงทางเลยมันยางถึงทางแล้ว ยังสิ ขึ้นมาจากหมอกหมูดจากพูดแล้วขึ้นมาจากหลุมสวมแล้วยังสิลงไป เป่าของเก่าของเน่าของเหม็นอยู่บ่ลุงตา <laughs> บ่เข็ดบ่ โอ้ ออกมาได้แล้วนี่ดิเอาหัวไปดุด หลุม หมุนล้มคูดอยู่นี่แหม อุตส่าห์โผล่ขึ้นมาได้แล้ว จมอยู่ในหลุมหมุนหลุมคูดคือหนอนนี่ พอได้โผล่ขึ้นมาได้ก็ข้านขึ้นมาได้แล้วมันนี่สิเสือกข้านลงอีก มันก็บ่ไหวแล้ว โอ้ เร่งภาวนาเขา ยังไม่เอาตัวบลอดเด้ อยู่แบบพระตัวมันพอดี หลายคนหลายมันก็บ่ดีเด้ลองเฉพาะเฮาคนเดียวเฮาก็ ทุกข์สิตายล่ะ แม่นบ่ ยังอยู่ไปอยากไปอยู่โว้ย ไปอยู่กับของเก่าของเน่าๆเหม็นๆอยู่คือเก่าบ่ลุงตา บ่เข็ดบ่ลาบบ่ โอ้ อยู่คนเดียวมันก็ทำนี่มันก็เป็นภาระสิตายไม่แห้งล่ะ นี่สิไปเอาลูกเอาหลานอยู่บ่ นี่สิไปอยากไปลงทงลงทาอยู่บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดห้วยเฮ็ดสวนอยู่บ่ นี่ไปอยู่ทั้งโลกนี่ไปเฮ็ดหยังเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่อยู่นี่มันบ่มีงานบ่ งานเดินจงกรม งานนั่งสมาธิภาวนาหมู่นี่ แล้วทำไมอีก งานท่านนี่ตัวมันเป็นงานของ การละกิเลสออกจากหัวใจ นี่บ่ได้มาเกิดมาตายอีก งานแบบนั้นมันงานส่งเสริมเพิ่มกิเลสนักเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมันหมู่เฮามันบ่จะอิ่มจะพอ บ่ฮู้จักเบิดจักนายกัน เหลือ มาสร้างความดีก็สร้างบ่ได้มาเฮ็ดความดีตอนเป็นพระ เฮ็ดบ่ได้ตอนเป็นพระสิไปเฮ็ดตอนใด อยู่นี่ก็สบายบ่แห้งอยู่ในที่กับพระพุทธเจ้าเพิ่น เมตตาให้แล้ว ห้องน้ำห้องท่า เสนาสนะก็มีอาหารการกินเครื่อง ใส่ไม้ซอยก็มีตั้งแต่ของพระองค์เพิ่นประทานให้แล้วเดี๋ยวทำไดอีกคือ ทำนี่มันก็สิพอเหตุให้ ปฏิบัติให้พ้นทุกข์ได้อยู่ดอกคันนี้พากันปฏิบัติเอา หมู่หูจักพ่อซื่อๆเคยได้หลายเคยได้ อยู่ทั้งโลกเคยได้ใส่ชีวิตทั้งโลกพอมาบวชเขา ไอ้มาเดือดร้อนไป ให้คนคิดแบบนี้แสดงว่าบารมีเฮามันหน่อยแล้วดิ ความดีมันบ่ได้มีแล้วดิตอนนี้ อันคิดแบบนี้ อันคิดเห็นโลกเห็นสงสารเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายนาย บ่น่าสิมาเกิดมาตายจังซี่เนาะนั่นแม่นละบาดนี้เห็นทางจงกรมจูบเจ้าเจ้ามันมองเห็น เบิ่งทางจงกรมสีส้มๆ เบื่อๆนั่นนั่งภาวนาสีฝืนๆนั่นนั่นน่ะกิเลสเริ่มแข็งแรงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วได้นั่น เริ่มแล้วได้นั่นมันสิต่อต้านมันต่อต้านแล้วเหลือแต่มันสิเข้า คุกวงใน ใส่ศอกใส่เข่าเขาได้ก็หวบลงนะ เอาไปมาแล้วบ่อยากอยู่ในศาสนา คันอยู่ในศาสนาบ่ได้ก็มันก็ไปอยู่กับกิเลสเท่าแล้วมนุษย์แล้วมันผ่าเฮา อยู่จังซี่ล่ะมันดีแล้ว ว่ามันอยากจะจนเกินขอบเขต เกินเหตุเกินผลเกินหน้าที่เจ้าของ ความอยากมันอยากได้เนี่ยก็เริ่มสิไปตามหาความอยากที่บ้านนี่ เอาว่ามันถั่ว ใต้กับใต้ข้าวผ้าเหลืองนี่เป็นอย่างมันยินนั่นหนูออกไปข้างนอกกับใต้กันตัว แม่นบ่ จง ออกไปกับสิใต้ที่เก่าแต่ที่ ใต้อยู่ในผ้าเหลืองมันสิใต้บ่มันยากขนาดนี้เด้เนี่ย มันภาวนาเอา นี่กำแพงมันก็เห็นไว้ให้แล้วเนี่ยยังสิไปโดดกระโดดกำแพงอยู่ได้ยินเขาเปิดเพลงตึมๆเดินจงกรมก็ยังเลียนดาวๆอยู่บ่ ฟังหัวรับหมดคืนบ่ เดินจงกรมไปน้ำย้อนไปน้ำบ่หุ่นฟ้อนแอฟ้อนแอนไปพร้อมบ่ เห็นเขามาฉลองปีใหม่ใครเขาเอายังฉลองทางโลกเขาเอากิเลสฉลอง เอาปีใหม่เขาก็เอาถ้ำตัวฉลอง ยังเดินยังจงกรม นั่งสมาธิภาวนานี่ฉลองเจ้าของ ผู้เอาถ้ำผู้มีถ้ำเอาถ้ำนั่นน่ะฉลองผู้มันมีกิเลสมันก็เอากิเลสน่ะฉลอง มันอยู่ในวัด พุทธาครูบาอาจารย์มันเด็กกำแพงห้อมใหม่เพราะนั้นก็ยังไม่ยังสิ ปีนกำแพงไปเต้นดาวๆอยู่บ่